กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านและเพื่อนที่รับชมและติดตามกับที่ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ และได้รับชมกันในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็นำสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับพิมพ์นี้แยกไม่ออกนะไม่รู้ฐานคู่ว่าฐานแซมนะครับแต่ที่เท่าที่ผมดูนะผมว่าเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ เก่ามากนะเพื่อนเป็นพระที่ใช้มาเยอะนะครับ แต่เป็นพระแท้ดูง่าย นะเพื่อนดูเนื้อเนี่ย หนึ่งเราดูความแห้ง และดูลักษณะการงอกของผิวพระนะครับ เพื่อดูนะเห็นไหมนี่ผิวนี่งอกขึ้นมาเป็นไขเลย เห็นไหม นะครับปูนเปลือกหอยเห็นไหมเนี่ยงอกขึ้นมาเนี่ย นะครับดูง่ายมาก พระอย่างเงี้ย แล้วดูความแกร่ง นะดูความหนาแน่นของเนื้อ ดูฐานเห็นไหมนี่งอกขึ้นมาเป็นกระจุกกระแจะเต็มไปหมดเลย นะครับแต่พระเนี่ยพิมพ์ทรงอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่เนื้อเนี่ยนะเพื่อได้ดูไว้เลยนะครับเป็นเนื้อครูได้นะครับองค์เนี้ย นี่คือพระที่แก่ปูน นะครับ จัดอยู่ในพระที่แก่ปูนเลยนะครับอ่อนน้ำมันอ่อนน้ำว่านนะครับ หนักไปทางปูน เห็นไหมฮะนี่เนื้อปูนเลยแต่ปูนเหล่านี้เพื่อนดูนะครับ การเกาะตัวยึดตัวเกี่ยว นะความหนาแน่นความแกร่งนะครับของเนื้อเนี่ย เห็นไหมมีให้เห็นชัดเจน ความแห้งที่เป็นระบบธรรมชาติ เห็นไหมแห้งเก่าตามสภาพ นะครับ เนี่ยผิวปูนนี่เกิดการงอกเห็นไหม ที่เราเห็นเป็นลักษณะกระจุกกระแจะเนี่ยนะครับนี่คือลักษณะการงอกของผิวปูน เนี่ยในพระแท้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับดูง่ายนะ และเป็นพระนอกตำราเซียนด้วย นะครับไม่มีใครทำปลอมได้อย่างเงี้ย นี่แคลเซียมทั้งแท่งเลย เป็นพระที่แก่ปูนนะครับ แล้วดูมวลสารของเขานะ จะไม่ค่อยมีพวก ดินเจ็ดโป่งนะครับหรือดินสีนะพระแบบนี้นะผมสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นพระยุคต้นๆนะครับทั้งพิมพ์ทรงก็ไม่ใช่พิมพ์ช่างหลวงนะ เพื่อนๆดูพิมพ์เนี่ย พิมพ์ข้างจะตื้นนะครับนี่ไม่ใช่อยู่ในยุคช่างหลวงอะนะครับพระองค์นี้ชุดนี้นะครับถ้าไม่ยุคกลางก็ยุคต้น นะครับสองแบบ นะ อาจจะเป็นพระยุคกลาง นะครับแต่องค์นี้ไม่ก็ถึงตังยิ้วนะมีนะครับน้ำมันตังยิ้วเนี่ยที่แห้ง เป็นคราบเหลืองๆเนี่ยนะครับมีอยู่บ้าง เนี่ยคราบตังยิ้วเหลืองๆนี่มีบ้างนะครับแต่ไม่เยอะ เพราะว่าหนักไปทางปูนนะครับ และมีลักษณะการงอกของ ผิวปูนเยอะเห็นไหมฮะเปลือกผิวเนี่ย แล้วดูกลุ่มเนี่ยที่เป็นรูอย่างเงี้ยนะครับคือมวลสารที่เป็นชิ้นว่านที่มันเน่าเปื่อย นะครับเพื่อนเน่าเปื่อยไปเนี่ยดูเนื้อสิครับเห็นไหม แก่ปูนก็จริงอะแต่ดูง่าย นะครับเขาเรียกว่าแก่ปูนแก่ปูนนะครับอ่อนน้ำมันอ่อนน้ำว่าน นะ เนี่ยถ้าดูพุทธศิลป์เนี่ยนะครับไม่เป็นผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์ฐานคู่ ฐานคู่ก็ฐานแซมนะครับสองพิมพ์นี่แหละ แต่ดูอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเป็นฐานคู่มากกว่า นะ หน้าพุทธศิลป์พระพักตร์เนี่ยก็เห็นอยู่บ้าง นะแขนเห็นไหมวงแขน ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ นะฐานก็มีบ้างนะครับ แต่แทบจะ พิมพ์มาตื้นด้วย นะครับพิมพ์นี้ตื้น และพระใช้มานะครับ เนื้อปูนเนื้อพระก็เปลี่ยนแปลงกายภาพเยอะ จะดูเป็นกูบางพรมนี้ไม่ใช่นะครับพระองค์นี้นะ ไม่ใช่บางขุนพรหม เนี่ยดูเนื้อสิครับเห็นไหม เป็นก้อนๆเลยเห็นไหมหดยุบตัวหดตัว แกร่งแน่นแข็งโป๊กเลยนะเนี่ย นะครับแคลเซียมหรือปูนทั้งแท่ง เนี่ยพระของแฟนพระเครื่องในบ้านนะครับ องค์นี้ใครสนใจอยากจะนำไปศึกษาเป็นเนื้อครูนะครับเจ้าของเปิดไว้ไม่แพงนะครับ 15,000 บาทนะครับสนใจก็ทักมาได้นะที่ 096818437 นะครับต่อสัก10,000เขาก็ให้นะครับใช้เป็นเนื้อครูได้นะครับใช้บูชาได้ นะพุทธคุณเทียบเท่ากันแหละนะครับแตกต่างที่พุทธศิลป์เนี่ยนะครับพิมพ์นี้ค่อนข้างจะตื้นและเป็นพระที่ใช้ เห็นไหม เส้นสายลายพิมพ์เนี่ย สึกหมดแล้ว มาดูด้านหลังเนี่ย แต่เนื้อนี่สวยนะครับเมื่อเนื้อนี่เก่าดูง่ายเลย นะ เป็นพระที่ลงรักด้วยนะเป็นพระที่ผ่านการลงรัก แต่รักนี่กร่อนลอกล่อนไปหมดแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนดูเนื้อ เหลืองๆเนี่ยนะครับคือคราบตังงิ้วนะที่แห้งระเหยขึ้นมาเกาะที่ผิวเนื้อเนี่ย นะครับในองค์พระมันมีตังงิ้วอยู่น้อยนะครับเพื่อนเข้าใจไหมพระอย่างเงี้ย คือพระที่ออกไปทางปูนเลย แก่ปูนนะครับเนี่ยเป็นพระที่ลงรักนะ พระองค์นี้ลงรัก เนี่ยคราบรักเนี่ย นะ เนี่ยดำๆที่อยู่ในซอกนั่นคือคราบรักนะแล้วเมื่อดูเนื้อสิครับเห็นไหม นี่เนื้อนี่แน่นเปรี้ย นะครับแน่น แห้ง แข็งโป๊กนะครับเนื้อนี่แกร่งดังกิ๊กเลยอ่ะองค์เนี้ย เดี๋ยวผมจะถ่ายเพื่อได้ดูเนื้อนะครับว่าพระอย่างเงี้ยนะบางทีเพื่อนๆเจอเนี่ยท่านอาจจะมองข้ามไปเลยนะครับท่านอาจจะบอกว่าเนี่ยคือไม่ได้เหมือนตำราเซียน นะฮะแต่เพื่อนเข้าใจนะครับว่า เนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับมันแห้งแข็งแกร่ง ทำไมพระบางองค์นะครับมีความฉ่ำมีความมันวาวเพราะพระเหล่านั้นผสมน้ำว่านถึงน้ำมันตังยิ้วถึงนะครับแต่ถ้าเราเจอพระที่ เป็นโซนอย่างเงี้ยคือโซนที่แก่ทางปูนเลยนะครับน้ำว่านก็มีน้อยน้ำมันตังยิ้วก็มีน้อยนะครับแล้วเนื้อมันจะฉ่ำมาจากอะไร นะมันแค่ปูน เนี่ยคือพระแก่ปูน องค์เนี้ย แต่เรายังดูนะครับนะพิมพ์ทรงได้ว่าเป็นพระสมเด็จที่สร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับอย่างเงี้ยไปตรวจก็เป็นแคลเซียม นะครับเลือดนะไปยิงไปตรวจธาตุนะครับขึ้นแคลเซียมแน่นอน และมีแคลไซต์ด้วยนะครับในเนื้อเนี่ยนะ มีนะครับแคลไซต์เนี่ยนะครับเพราะเป็นปูนเปลือกหอย เนี่ยพิมพ์ฐานคู่ เจ้าของบอกผมว่าเป็นพิมพ์ฐานคู่แหละนะครับแต่ผมดูก็เป็นพิมพ์ฐานคู่นะ เพราะเส้นสายลายพิมพ์เนี่ยมันตื้นนะครับแล้วเกิดกายภาพเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพื่อดูผิวปูนที่งอกขึ้นมาเห็นไหม นี่งอกเปลี่ยนแปลงจากผิวพระทั้งนั้น เนี่ย เห็นไหม ดูดิครับนี่ปูนทั้งนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับเกิดการงอกที่ระดับผิวพระเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าพระเนี่ย นะในแต่ละองค์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่เหมือนกันทุกองค์นะลักษณะทางกายภาพแบบนี้ แต่ถ้าเราไปยิงนะครับมวลสารธาตุก็ขึ้นเป็นแคลเซียมนะครับแล้วก็เกิน 30% แน่นอนนะครับองค์เนี้ย นะ 100% เลยแหละนะครับมากกว่า 30% แน่นอนแคลเซียม เดี๋ยวเราไปดูเนื้อนะครับเนื้อหามวลสารดีกว่านะครับด้วยกล้องกำลังขยายนะงั้นเพื่อนดูและความหนึบนุ่ม นะครับปูนเนี่ย นะดูแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับแต่เวลาเราลงกล้องเนี่ยนะครับเนื้อในเขาเนี่ยนะ มวลเนื้อเขาเนี่ยเป็นปูนเปลือกหอยนี่นะครับเมื่อมันจะมีความ หนึบนุ่มอยู่ในเนื้อนะครับ ถึงจะแก่ปูนอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเพื่อนๆได้ดูนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูว่าเนื้อองค์นี้สวยแค่ไหน นะครับไปรับชมมันได้เลยนะและใครอยากจะเช่าหาองค์นี้นะครับไปเป็นเนื้อครูไปบูชานะฮะ 15,000 บาทนะครับเจ้าของเปิดว่าไม่แพงนะน่าเช่าเก็บสะสมมากนะครับองค์นี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันก่อนนะ โอเคนะครับเพื่อนทีนี้ก็มาดูพระ ที่ผ่านสภาพการใช้มาเยอะนะครับพิมพ์ฐานคู่นะอีกหนึ่งแม่พิมพ์ องค์นี้นะก็น่าจะเป็นพระยุคกลางนะครับพิมพ์ทรงเนี่ยนะ เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมนี่วงแขนนะครับ ดูเนื้อเห็นไหม กลายเป็นไขหมดแล้ว นะครับแก่ปูน นะแก่ปูนดิบด้วย เห็นไหมเราจะเห็นลักษณะของเนื้อเพื่อนดูนะครับ ดูลักษณะการงอกเห็นไหมขึ้นมาเป็นไขเลยนี่ปูดงอกขึ้นมาเพื่อนดูนะ พระอาจจะเก็บไว้ใน ใต้หลังคานะครับ นะเจอความร้อนเยอะๆการเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูน เห็นไหม ผมให้ดูภาพกว้างๆนะครับดูเนื้อเนี่ยนะ พิมพ์ทรงอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ นะเพราะผ้าใช้เปลี่ยนสภาพกายภาพเจอการสึก แต่เนื้อเนี่ยเพื่อนดูนะครับนี่ความแกร่ง นะครับ ถึงพระจะอ่อน น้ำว่านอ่อนน้ำมันไปหน่อยนะครับ แต่กลุ่ม น้ำมันที่หลงเหลืออยู่บ้างเนี่ยเพื่อนดูนะครับนี่ที่เป็นสีน้ำตาลไข่ๆเนี่ย นะครับ นี่คือกลุ่มตังอิวที่หลงเหลืออยู่บ้าง นะพระโดยรวมเนี่ยอาจจะอ่อนน้ำมันตั้งแต่ต้นแล้วก็ได้นะครับ แต่ผ่านกาลเวลานะครับสภาพการใช้ความแห้งความเก่าการระเหย นะนี่ที่หลงเหลืออยู่บ้างเห็นไหม เนี่ยเราจะเห็นเป็นคราบนะครับ นี่คราบไข่ๆของตังอิ้วเนี่ย นะก็อาจจะมีอยู่บ้าง นะครับพิมพ์อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ผมก็จะสันนิษฐานว่าเป็นพระยุคกลางนะครับนะ เพราะเป็นยังอยู่ในยุคตังอิ้วแล้ว นะครับแต่อาจจะเป็นพิมพ์ ไม่ใช่อยู่ในพิมพ์ช่างหลวง เพราะพิมพ์ทรงเนี่ยนะจะไม่ค่อยสวยเทียบเท่ากับพระยุคปลายเลย เนี่ยดูเนื้อสิครับเห็นไหมเป็นไขหมดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยแท้ทุกองค์นะครับเบื่อ นะครับ ถ้าไม่ตรวจแคลเซียมเนี่ยตรวจเนื้อเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ 30% เนี่ยขึ้นทุกองค์ นะดูความเก่าของเนื้อเนี่ยเห็นไหมนี่ปูนงอกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยปูนดิบ เนี่ยนะครับ เนี่ยดูเนื้อเนี่ยเห็นไหม หนึบแน่นนะครับแกร่งแข็งเห็นไหมดูกายภาพ งอกขึ้นมาเป็นไขเลยระดับผิวปูนเห็นไหมเราจะเห็นการงอกเยอะ นะเพราะว่าเนื้อพระนี่เป็นปูนเปลือกหอยนะ เป็นแคลเซียม การเปลี่ยนแปลงเห็นไหมทางด้านกายภาพการงอกเนี่ยมันมีให้เห็น นะถ้าดูไว้ดีจะเหมือนพระ บางขุนพรหมลงกลุ่ นะครับแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่บางขุนพรหมนะครับพิมพ์นี้นะ บางขุนพรหมเนี่ยพิมพ์ทรงจะคนละรูปแบบ นะแต่ถ้าเคยดูพระบางขุนพรหมนะครับแล้วคาบกุบางขุนพรหมก็จะแตกต่างนะครับบางขุนพรหมเป็นพระยุคปลายแล้วนะครับ นะจะเป็นยุคตังอิ้ว นะครับ พิมพ์ทรงนี้ไม่ใช่นะ พระที่เกิดกายภาพแบบนี้หนึ่งนะครับอาจจะเก็บไว้ใน ใต้หลังคาใต้หิ้งพระที่อยู่ใน สังกะสีเก่าๆนะครับหรือ กระเบื้องเก่าๆมาเป็นเวลานานๆนะครับทำให้เกิดการแห้งจัด นะและกายภาพเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะ ดูแคลไซต์เนี่ย นี่เห็นไหม แคลไซต์เนี่ยปูนดิบนี่ขึ้นเป็นไข่เพื่อนดูดิ นี่เห็นไหม นี่ พระปลอมไม่มีทางที่จะทำได้ นะครับ ดูความหนาแน่นของเนื้อนี่นะ แน่นเปรี้ยนะครับ ปูนนี่เดินปกคลุมถึงกันหมดแล้วนะ นี่ก็อีกหนึ่งนะครับเรื่องกายภาพของปูนเปลือกหอย นะครับ นี่ก็คือแคลเซียมเหมือนกัน นะที่บางกลุ่มเนี่ยนะครับ ไม่เล่นเลยนะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะเจ็บคอแสบคอนะครับช่วงนี้ เนี่ย เห็นไหมเราจะเห็นว่ามีตังยิ้วเหลืองๆนะครับลงเรืออยู่บ้าง เนี่ยคราบเหลืองๆเนี่ยไหม ยังลงเหลืออยู่เห็นอยู่บ้างนะที่อยู่ที่ผิวเนื้อเนี่ยไหม เห็นไหมเป็นไข่ทั้งนั้นเลยเพื่อนดูเนี่ย พิมพ์ทรงเนี่ยอาจจะไม่สวยนะครับแต่เนื้อนี่แท้ 100% นะครับ ดูเนื้อนี่ไหม เห็นเพื่อนดูเนี่ยเห็นไหมงอกมาเป็นไข่เลย นี่น่าจะเป็น เศษตะไบทองเห็นไหมเพื่อนๆดูนะ นี่ นะครับเศษตะไบทองคำ เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้เป็นชิ้นใหญ่เลย ดูแต่ละจุดแต่ละที่นี่ นี่น่าจะเป็นหยกนะครับสีเขียวเนี่ย เพื่อนดูนะครับสีเขียวนี่น่าจะเป็นหยกนะ นี่ดูแคลไซต์นี่มาขึ้นเยอะมาก เห็นเพื่อนดูสิ เห็นไหมดูเนื้อ นี่แหละคือมวลเนื้อเปลือกหอยนะครับเพื่อนนะ จะแตกต่างกันนะครับกับกลุ่มปูนหิน นะ พวก ปูนปอร์ตแลนด์นะครับจะคนละมวลเนื้อ ผมก็ส่องมาเยอะนะครับจนแยกแยะได้ออกนะครับมันคนละมวลเนื้อ เนี่ยถ้าเราดูมวลเนื้อของปูนเปลือกหอยเนี่ย นะครับเห็นไหมจะเป็นลักษณะ ของ ผลึกนะครับปุยก้อนเมฆฝ้าขาวๆนะครับ นี่คือมวลเนื้อของแคลเซียมที่มาจากกลุ่มเปลือกหอย นะครับจะอยู่ในรูปแบบปุยๆ เนี่ยพอก็เปลี่ยนโครงสร้างเป็นแคลไซต์แล้ว เข้าใจไหมก็คือเก่าอะนะครับ มันต้อง เก่าจริงอะถึงจะเปลี่ยนแปลงกายภาพได้ เห็นไหม ไปดูพระเซียนนี่ครับทำไมเซียนถึงไม่กล้าขึ้นกล้อง นะพระ25 ล้าน100 ล้านเห็นไหมพูดกันแต่ปากนะครับ ทำกันแต่คอนเทนต์น่ะชี้ตำหนิอย่างเดียว มันไม่มีใครกล้าหรอกนะครับ พวกนี้ที่ไม่กล้าใช้เทคโนโลยีก็คือกลัวรับไม่ได้นะครับเพื่อนเข้าใจไหม พวกเซียนเหล่านี้นะครับ ช็อกตายกันหมดอะรู้ว่าพระตัวเองเกนะฮะ แล้วที่มึงขายกันออกไปเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้ที่มันจะสลบสลายกันเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะมึงขายพระเก๊กันไปเยอะไง มึงรวยได้ก็รวยได้เพราะพระเก๊ นะ เราเก็บแค่เราสายอนุรักษ์นะครับ เราเก็บพระราคาไม่แพงนะครับแต่เราได้พระแท้ นะท่านเพื่อนรู้จักที่จะหานะครับ เนี่ยดูกลุ่มแคลไซต์ไหม ถ้าเพื่อนๆรู้จักที่จะหาพระแท้เนี่ยนะครับ ถ้าดูเป็นแยกแยะออกเนี่ยนะ ท่านมีเวลาเนี่ย ท่านมีโอกาสที่จะพบเจอนะครับพระแท้ นะ ถ้าท่านดูเป็น เนี่ยดูสิครับนี่แคลไซต์ที่งอกในเนื้อเห็นไหม เนี่ยแหละคือกลุ่มเปลือกหอยนะครับเมื่อจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ในกลุ่มปูนสุกปูนดิบนะครับก็จะเป็นฝ้าขาวๆนะเป็นปุยก้อนเมฆนะครับ นี่อยู่ในกลุ่ม แคลเซียมที่มาจากกลุ่มเปลือกหอยทั้งหมดแหละ นะมันดูง่ายนะครับมวลเนื้อเนี่ยมาดูด้านหลัง เนี่ยนะครับ เนี่ย เห็นไหม นี่มวลเนื้อที่มาจากกลุ่มเปลือกหอยทั้งนั้น นี่ตรงนี้พอมี น้ำมันลงเรืออยู่บ้างนะเห็นไหม แต่มันเป็นคราบฉ่ำๆอยู่บ้าง เดี๋ยวผมให้ดูภาพกว้างๆนะให้เพื่อนได้ดูว่าด้านหลังเนี่ยนะครับ องค์นี้ตอนที่เราดูภาพถ่ายปกติเนี่ย เห็นไหม ดูผิวด้านหลังเนี่ย ดูดิครับ งอกผิวผ้าเนี่ยขรุขระเต็มไปหมดเลย แล้วดูเม็ดแดง เนี่ยคราบเหลืองๆเหล่านี้เป็นคราบตังอิ้วที่ลงเหลืออยู่บ้างนะผ้าเนี่ยมันไม่ถึงน้ำมันตั้งแต่ต้นแล้วแหละ เห็นไหม ถ้าเป็นพวกน้ำว่านเนี่ยสีจะออกมากกว่านี้ นะครับ เนี่ยเพื่อนดูเนี่ยเห็นไหม ผิวนี่งอกปกคลุมนะครับทั้งองค์อ่ะเห็นไหมปูนเปลือกหอยนี่นะครับ เดินพูดง่ายๆนะครับกายภาพเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะ ถ้าเจออย่างเงี้ยนะครับแล้วพิมพ์ทรงนะฮะคมชัดกว่านี้นี่ดีมาก นะครับเราจะได้พระที่สวยด้วยแต่เนื่องจากองค์นี้นะครับพระ พิมพ์อาจจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็นำมาใช้เกิดการกร่อน เปลี่ยนสภาพนะครับเนี่ยมวลสารเขาก็เยอะนะเบื่อ ดูดิครับเนี่ยมวลสารเนี่ย เป็นหลุมเป็นโพรงเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากมวลสารที่เน่าเปื่อยจำพวกชิ้นว่าน นะชิ้นว่านที่เน่าเปื่อย เพราะว่าถ้าอยู่ที่ระดับพื้นผิวเนี่ยนะครับ100 กว่าปีเนี่ยย่อยสลายแน่นอนนะครับ จำเป็นพวกชิ้นว่านพวกพืชนะครับยกเว้นเป็นเนื้อไม้ แข็งๆเนี่ยนะครับ150 ปียังคงอยู่นะ พวกหินอะไรเงี้ยยังคงอยู่นะครับ น้ำมันน้ำว่านเนี่ยนะครับก็มีให้เห็นก็ยังคงอยู่นะ เนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ย เห็นไหม และมวลสารนี้แยกแยะจากพระ ยุคปลายนะครับพระยุคปลายมวลสาร ส่วนมากก็จะเพิ่มดินเจ็ดโป่งเข้ามานะครับพวกดินสีอ่ะ นะยุคปลายจะเพิ่มมวลสารประเภทนี้เข้ามาเยอะ พิมพ์ทรงก็จะมีความสวยงามกว่า นี่คือพิมพ์ฐานคู่นะครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์ เนี่ยพุทธศิลป์มาสึกไปหมดแล้วนะครับเบื่อเห็นไหม แต่ยังดูได้นะครับวงแขนเนี่ยนะก็ดูเป็น พิมพ์ฐานคู่ โอเคนะครับเมื่อสำหรับคลิปนี้ก็ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะเป็นแนวทางในการศึกษาและการเก็บสะสมพระแท้ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะก็จะนำพระแท้ของแฟนพระเครื่องทางบ้านนี่แหละ นะยังคงมีอยู่อีกประมาณ10 องค์นะ ผมก็จะทยอยลงให้เสร็จก่อนปีใหม่ นะครับ ก็จะหยุด พักช่วงปีใหม่นะ สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางนะครับออกต่างจังหวัดนะกลับภูมิลำเนานะครับกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปเยี่ยมญาตินะครับ ก็ ขับขี่นะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะ ไม่ต้อง ใจร้อนนะครับเพื่อนนะขี่ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนอน นะครับ นะห้ามดื่มนะครับ นะไม่ดื่มดีที่สุด นะครับถ้าง่วงก็นอนมีคนเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ แล้วเราจะเดินทาง นะ กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับก็ขอให้อำนาจของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะผู้สร้างพระสมเด็จนะครับ ดลบันดาลให้แฟนพระเครื่องทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมกับทางช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับนะได้มีสุขภาพแข็งแรง นะครับไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะวันที่1นี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ